ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฮลท์แคร์ดูแลระบบทางเดินอาหาร ยินตันบีฟิน่า EX สุขภาพดีด้วยวิธีธรรมชาติ ร่างกายมนุษย์สะสมสารพิษจากอาหาร อากาศ มลภาวะต่างๆรอบตัว ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญให้เราเกิดการเจ็บป่วยตามมา ปัจจุบันเราจึงหันมาบำบัดสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ หรือที่เรียกกันว่า ดีท็อกซ์ โดยเราจะพบวิธีบำบัดหลากหลายวิธีด้วยกัน แต่วิธีที่ปลอดภัย ง่าย และเหมาะกับสภาพร่างกายมากที่สุดก็คือ การบำบัดสารพิษในระบบทางเดินอาหารด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นมิตร จุดเริ่มต้นของการมีสุขภาพกายที่ดีนั่นก็คือ การมีระบบทางเดินอาหารที่สะอาด มีสมดุลของระบบการย่อยอาหารที่ดี และการดูดซึมของลำไส้มีประสิทธิภาพ บีฟิน่า EX หรือจุลินทรีย์บำบัดประกอบด้วยจุลินทรีย์บิฟิดุส 10,000 ล้านตัว จุลินทรีย์สายพันธุ์ที่ผลิตกรดแลคติก 1,000 ล้านตัว และโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ คุณประโยชน์ของจุลินทรีย์บิฟิดุส 1. ลดจำนวน ต่อต้าน และยับยั้งจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ 2. เพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกาย ป้องกันการติดเชื้อ 3. สังเคราะห์วิตามินบีรวม 4. รักษาสมดุลของระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่าย 5. ลดสารพิษ ทำความสะอาดลำไส้ ลดอนุมูลอิสระ 6. ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ ชะลอความชรา และ 7. บรรเทาอาการท้องร่วง ท้องเสียและท้องผูก ส่วนประกอบสำคัญ จุลินทรีย์บิฟิดุส 10,000 ล้านตัว จุลินทรีย์สายพันธุ์ที่ผลิตกรดแลคติก 1,000 ล้านตัว วิธีรับประทาน รับประทานวันละ 1-3 ซอง ตอนเช้าก่อนอาหาร กลืนพร้อมน้ำโดยไม่ต้องเคี้ยว ไม่ควรดื่มพร้อมน้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ควรเก็บไว้ในที่เย็นและแห้ง หลีกเลี่ยงจากแสงแดด ควบคุมน้ำหนักและปริมาณน้ำตาลด้วยวิธีธรรมชาติ ยินตันซาราเซีย EX เบาหวานเกิดจากตับอ่อนไม่สามารถสร้างอินซูลินได้อย่างเพียงพอ หรือร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้น้อยกว่าปกติ จึงไม่สามารถเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตรวมถึงโปรตีนและไขมันบางส่วนได้อย่างเหมาะสม ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ โรคเบาหวานจึงเป็นโรคเรื้อรัง และก่อให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพตามมาคือ ไตวายเรื้อรัง หลอดเลือดตีบ อัมพฤกษ์ อัมพาต ตาบอดจากเบาหวานขึ้นตา โรคติดเชื้อ แผลหายยาก และระบบประสาทความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความเสี่ยงด้านสมอง อัมพฤกษ์ อัมพาต เกิดขึ้นได้ 2 เท่า ในผู้ป่วยเบาหวานที่มีความดันโลหิตสูง เมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่เป็นเพียงความดันโลหิตสูง ความเสี่ยงของขาและเท้า ผู้ป่วยเบาหวานมีความเสี่ยง 15-40 เท่า ที่จะถูกตัดขาเมื่อเทียบกับคนทั่วไป ซาลาเซีย EX ดูแลและป้องกันปัญหาสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงของโรคเบาหวาน บวมน้ำ หรือผู้ที่ชอบทานอาหาร หรือขนมหวานเป็นประจำ ด้วยสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ 3 ชนิดคือ สมุนไพรซาราเซีย โรสแมรี่ และชาอู่หลง คุณประโยชน์ของยินตันซาราเซีย EX 1. ช่วยดักจับน้ำตาล 30% จากอาหาร หรือขนมหวานที่รับประทานในแต่ละมื้อ 2. ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกาย 3. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ปรับสมดุลของระดับอินซูลิน ปริมาณกลูโคส และไขมันในร่างกาย ส่วนประกอบสำคัญ สารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ 3 ชนิดคือ สมุนไพรซาราเซีย โรสแมรี่ และชาอู่หลง วิธีรับประทาน รับประทานมื้อละ 2 เม็ด เช้า กลางวัน เย็น ก่อนอาหาร 30 นาที ควรเก็บไว้ในที่เย็นและแห้ง หลีกเลี่ยงจากแสงแดด ผลิตภัณฑ์เพื่อความงามและสุขภาพ ยินตันคอลลาเจนดริงก์คอลลาเจนมีอยู่ทุกส่วนในร่างกาย เช่น ผิวหนัง กระดูก ฟัน ข้อต่อ เอ็นที่ยึดให้กระดูกติดกับกล้ามเนื้อ และเส้นเลือดเป็นต้น คอลลาเจนจะอยู่ในชั้นผิวหนังแท้ 70% กระดูกอ่อน 50% และกระดูก 20% ของโปรตีนในร่างกาย คอลลาเจนมีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสร้างกระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรง คอลลาเจนพบมากในกระดูกอ่อนของข้อต่อ ช่วยทำให้การทำงานของข้อต่อราบรื่น บรรเทาอาการปวดตามข้อ ลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนและข้อเข่าเสื่อม คุณประโยชน์ของยินตันคอลลาเจนดริงก์ 1. คืนความอ่อนนุ่ม ชุ่มชื้น และยืดหยุ่นให้กับผิว 2. ช่วยกระชับกล้ามเนื้อ ชะลอความชรา ต่อต้านอนุมูลอิสระ 3. ช่วยเสริมวิตามินบีรวมและวิตามินซี 4. บรรเทาอาการปวดเมื่อยบริเวณกล้ามเนื้อ ข้อต่อและข้อเข่า 5. เพิ่มความแข็งแรงและยืดหยุ่นให้กับกระดูกอ่อน เอ็นและข้อต่อ และ 6. คอนดรอยติน อุดมด้วยแคลเซียม จึงช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนและกระดูกบาง ส่วนประกอบสำคัญ คอลลาเจน สารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม สารสกัดจากปลิงทะเล วิตามินบีรวม อิโนซิทอล และวิตามินซี วิธีรับประทาน ดื่มวันละ 30-50 มิลลิลิตรก่อนนอน หรือหลังอาหารมื้อเย็น 3 ชั่วโมง ควรเก็บไว้ในที่เย็นและแห้ง หลีกเลี่ยงจากแสงแดด เพื่อรูปร่างสวยเพรียวกระชับ ยินตันโรสฮิป EX ร่างกายมนุษย์มีชั้นไขมัน เพื่อใช้ประโยชน์ในกระบวนการสร้างความสมดุลของร่างกาย และเพื่อให้ร่างกายมีความอบอุ่น เมื่อต้องเผชิญกับอากาศที่หนาวเย็น แต่หากร่างกายมีไขมันที่เกินพอดี เราจึงเรียกไขมันนั้นว่า ไขมันส่วนเกิน ซึ่งมีผลเสียต่อร่างกายมากกว่าผลดี เพราะทำให้ร่างกายต้องเสี่ยงกับโรคต่างๆตามมา เช่น โรคไต โรคอ้วน โรคหัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต โรคเบาหวาน และไขมันในเส้นเลือด เมื่อร่างกายสะสมไขมันจนกลายเป็นคนอ้วน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีวิธีการลดน้ำหนักหลากหลายวิธี แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือ การออกกำลังกายและควบคุมอาหารประเภทแป้งและไขมัน รวมถึงการเลือกทานผลิตภัณฑ์ที่ช่วยควบคุมน้ำหนัก โดยยึดหลักการแบบธรรมชาติ Rose Hip EX คือผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ช่วยควบคุมและเผาผลาญไขมันในร่างกาย Rose Hip EX จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ช่วยแบ่งเบาปัญหาไขมันส่วนเกิน และช่วยสร้างความมั่นใจในรูปร่าง คุณประโยชน์ของ Rose Hip EX 1. ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกาย เพื่อนำมาใช้เป็นพลังงาน 2. ช่วยควบคุมปริมาณคอเลสเตอรอล 3. เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ เพื่อผิวกระชับไม่หย่อนยาน จึงทำให้รูปร่างกระชับได้สัดส่วน และ 4. ลดระดับไตรกลีเซอไรด์ให้อยู่ในระดับต่ำ และช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลที่มีประโยชน์ ส่วนประกอบสำคัญ 1. สมุนไพร rosehip 2. L-Carnitine 3. ผลส้มเกลี้ยง วิธีรับประทาน รับประทานมื้อละ 2 เม็ด เช้า กลางวัน เย็น ก่อนอาหาร 30 นาที ควรเก็บไว้ในที่เย็นและแห้ง หลีกเลี่ยงจากแสงแดด